แล้วแบบนี้กฎหมายกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นจะมีบทบาทในการช่วย กำหนดได้เลยไหมครับ หรือว่ากฎหมาย
ผมเรียนว่าอย่างนี้นะครับเรื่องการจัดท้องถิ่นในระยะเวลา เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมามันไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังมันไม่ขยับนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าอำนาจการเมืองส่วนกลางเนี่ยเขากังวลใจ เขากังวลใจว่าการเมืองท้องถิ่นไปอิงกับการเมืองชาติใช่ไหมนี่คือประเด็นหนึ่งนะที่ทำให้การเมืองท้องถิ่นไทยไม่ก้าวไปข้างหน้าเนี่ย เพราะว่าความไม่วางใจของอำนาจรัฐที่มีต่อการเมืองท้องถิ่นจึงเป็นปัจจัยสำคัญใช่ไหมเพราะฉะนั้น ผมเรียนได้ว่าจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับเรื่องนี้ก็คงแต่ว่าที่ผมเสนอในบางเรื่องออกมาเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าเรื่องสุขภาพประชาชนไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับ ความอยู่ดีกินดีของประชาชนอันนั้นแหละผมจึงเสนอบอกว่าเฮ้ยคุณผ่องลงมาเลยให้อำนาจท้องถิ่นเขาดูแลเรื่องคุณภาพชีวิตอันนี้ไม่เกี่ยวการเมืองเพราะวันนี้มันทำอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันกระจัดกระจายไม่เป็นเอกภาพนั่นเอง ก็เรียนว่านะครับบรรยากาศในเรื่องกระจายอำนาจจะดีขึ้นหลังการเลือกตั้งครับเพราะว่าเมื่อเมื่อศูนย์อำนาจที่มาจากการปฏิวัติเขาไม่วางใจหรอกครับผมเรียนได้เลยนี่เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การกระจายอำนาจในช่วง เจ็ดแปด ปีเนี่ยมันอยู่กับที่ครับ ท่านลองดูนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ใช้องค์กรท้องถิ่นแต่เขาใช้ท้องที่ครับคือกำนันผู้ใหญ่บ้าน ใช่ไหมครับในการลบผ่านงบประมาณอะไรต่างๆไปเพราะฉะนั้นนี่คือนี่คือบรรยากาศของความขัดแย้งทางการเมืองในสังคมมันส่งผลต่อนะครับการเติบโตของท้องถิ่นนะครับมีมีผลอย่างสำคัญครับ